อืมอืมอืม
ลำบากไอ้
เอาไปกินรอบดึกไหม
ไปก่อนนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่
ยังยังเดี๋ยวพ่อเอกมาแล้วบ่ไปยังบ่ไปยัง บอกแล้ว เอาไปกินรอบดึกไหม
บอกกินแล้วขอลองขอลองหลายๆ ไม่ได้สติ๊กเกอร์เอาได้จาก จะกลับแล้วเหรอ ไม่ท่วมนะ
เหรอ โทษเด้อ
ไปเอาไปคนชอบตกไป
แม่ล่มไปด้วย
เออว่าจะถามเจ้าจะเห็นโฮมมันนั่นลุงคุยรุ่นอรุ่นบอกว่าที่เขียว จักมือนั่นจักข่อยเอาไปไว้ใส่
บลู
กลับข่อยก็ไปเลยแหม่
เจอแต่อันนี้ ชมพูเหรอครับ ไปห่มผ้า ที่จะจ้างกางเต็นท์
ใส่เสื้อสีชมพูเหมือนกันเลยเป็นแฟนกัน
วันอังคารเนี่ยแม่
แม่
หนูก็ใส่กางเกงสี
นี่ก็เสื้อ นี่ก็เสื้อ
อยากจะเขาว่าว่าสีชมพู ที่แม่นี่แม่ก็ได้น้ำเขา ก็ได้จังไหน
เมื่อใดอะ
เออ
แม่จิรพรเราเห็ดบุญอยู่บ้านเนี่ยเราเห็ดเสือหญิงเด้เป็นเสือ
โอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้จังไหนเจ้าของก็ได้อยู่
บอ
บ่ได้บ่ได้ ค่ะ
มันอยู่ใส ความหมายคือมันอยู่ใส แล้วบ่ต้องห่วงสภาพผัวเอาไปเบิด แม้กระทั่งเสือเมียมันยังเอาไปผัวเก่า เราจะมีผัวใหม่แล้ว อะไรของเก่าๆเราก็ปล่อยหมด
เขาบอกว่าเขาจะมีผัวใหม่
โอ้ประมาณสี
แจ่มแดง
นี่กลุ่มแล้วเลี้ยงไว้อยู่ดอก
สิบ ฤดูกาลเดียวนี้เอาสิบพอเหรอสิบเนี่ยแค่แค่สิบพอเหรอ
คนใต้คนใต้
ฮะ
คนใต้
โอ้
เอาสนับสนุนเลยใช่ไหมนี่ หนักกว่าพี่รถใช่ไหม
สนับสนุน แล้วเขารับปากอะพูดเองด้วยนะ
โอ้โหเราเหยียบศาสตร์
ช้างเสือทองมันไม่มีแดงเสือ ขันว่าต่อจาก มันเลยมาแล้ว
แมนมันมันจะมันจะเว้นสามชาติไว้มันจะเว้นเพลงหนึ่งไม่รู้ว่าเพลงอะไรต่อ
มันติดเวนะคะ มันติดเว
ไม่เห็นไม่เห็นค่ะ ว่าเขาว่า
เพราะว่าตอนแรกอย่าลงนะฉันก็จะตัดอันเพลงออกด้วยนะ
อันไหน
เมื่อกี้ไงพูดชีเสิร์ฟไปบอก
ไม่หนูไม่ได้ว่ามันเอาลงแต่เฮิงแล้ว เอาใส่เพลงไหมเห็นเป็นช็อตหลักกันใส่เพลงต่างหากไหมก็เพลงอีหยังจะเพลงอีหยัง
เป่าได้เบิดชายได้ผู้ชายสนอง
ไปอะ
หาอีโช มันลองได้เบิดมันบ่ได้แต่แต่โอฮะโออันเนี้ยปากเป่า
เสียงว่า
หมึกมันมีที่เราหลอกกันมันหลอกกันสามคนไปหลอกคนละซ้ำมันหลอกมันเห็นแล้วมันก็ลงแล้ว นั่นเด้อ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่นฤมลครับผมมา
คนละครึ่งขวดนะคะ
<laughs>
แม่คือพี่กับผู้ตามเด้อ
เอาเลยเลยครับผม
สองขวดต่อหนึ่งคนนะคะ
หยิบเลยนะคะอย่าหยิบน้ำพี่กินนะอย่าน้ำค่อยกินน้ำส้มอยู่ข้างล่างนะ ขอบคุณแทนน้องๆนะครับขอบคุณแทนน้องเมีย
ขอบคุณ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแม่นฤมลครับผม
แม่นฤมลนะคะ
บ้านฮักวงอิงนะครับพลังเงียบของเราวันนี้ก็ได้ร้านแตกแล้ว
ขอบคุณนะคะ แตก ร้านแตกแน่ ร้านไหนอ่ะ
ร้านแตกอะ
ร้านไหนอ่ะแม่
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ไอจีเบิร์ด
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ขอบคุณค่ะ
หยิบเลยเด้อหยิบครับหยิบครับหยิบได้หยิบครับ
เต้นมาเมียไง กินยังกับบ่หูสึก
ขอบคุณนะครับ
เบิดไปนี่ ให้คนดูไลเด้อ หาขวด
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณแทน น้องๆด้วยครับผมขอบคุณ
โมมาอย่ากดเนี่ย
น้ำใจเดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผม
เอาไหน
รอชอพรุ่งนี้นะครับผมลูกชิ้นเป็นพรุ่งนี้นะครับผมลูกชิ้นเป็นพรุ่งนี้ พอลูกชิ้นวันนี้หมดเกลี้ยงเลย
ขอบคุณนะฮะ
ครับผมแต่สั่งมาแล้วพรุ่งนี้มีลูกชิ้นต่ออีกนะคะช่วงเย็น
มีลูกชิ้นต่ออีกสามไม้นะครับพรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้เพราะลูกชิ้นมันหมดแล้ว
สามไม้ต่อแถว
ขอเป็นพรุ่งนี้
เอาขอบคุณ ก็ขอบคุณบ้าง
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่หาให้ใหม่อีก
อ๋อ
ขอบคุณแบบแม่พัชรีแหม่
เอามันนึงคือนอนอยู่
หาไพนอน
นี่คือลูกโคโม่แล้วพันแม่
ขอบคุณค่ะ
เสื้อดำหรือเสื้อน้ำเงิน
นี่
อ๋อเสื้อน้ำเงิน ขอบคุณนะครับมาเลยมาเลย
เดี๋ยวให้แม่ดมด้วยนะ
เอาเลยครับเอาเลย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 ตามสบายเลย
โอ้ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณขอบคุณให้เด็กๆนะครับผมยังเหลืออีกเยอะครับยังเหลืออีกเยอะ เผลอๆพรุ่งนี้อีกวันหนึ่ง พรุ่งนี้เอาอีกวันหนึ่งไหม
ได้
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณบ้านอ่าฮักพลังเงียบครับผม
ขอบพระคุณบ้านฮักพลังเงียบนะคะ
ขอบคุณนะครับ
กินได้ทั้งวันค่ะของฟรีว่าแต่มีคนเลี้ยง ถือว่าอัน
ขอบคุณนะคะ
ถือว่าเลี้ยงเด็กหน่อยตาดำๆไปมือๆ <laughs> พอ
มามามายังเหลืออีกนะยังเหลืออีกนะครับผมยังเหลืออีกยังเหลืออีกนะครับ
พอได้กินได้อยาก ได้อยุรอบสองอยู่ นี่แหละ
ไม่ไม่ไม่พอรอบเดียว
เอา
รอบเดียวพรุ่งนี้เอามาอีกรอบ
ใครไปเปลี่ยนเสียงมาเอาไม่ก็เด้อสัน
วันนี้วันนี้รอบเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีกรอบ
น้ำค่ะ
เอาเลยครับเอาเลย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 ขอบคุณนะครับขอบคุณ เอฟ ซี พลังเงียบของเรา
เมาน้ำเด้อเร็วๆเด้อ
อยากยงวะ
หม้อน้ำฟรีนะคะเอาไปให้ครู่น้ำแน่ครู่บ่กินบ่
อยากโดนโดนเด้
ไปแล้ว
เอาอันนี้ดอก
เบิดไป
หมดแล้ว
บอกข่อยเบิดไปขอข่อยนี่เบิดไป ข่อยเบิดไปขอบคุณนะครับขอบคุณเด็กๆไปแล้วครับผม ขอบพระคุณนะครับผมขอบคุณบ้านฮักแปลเดอร์แปลเดอร์อย่าได้แปลเดอร์ โอ้ยกับบทอดให้มันเบิดเนาะไม่สองไม้นี่ก็ดี โอ้เลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงแจกเลยแจกเลย
ข้าวผัดข้าวผัด
เอาทักมาหาเขาว่าเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดโจกบ่แต่ว่าเฮ็ด
เอาไปตองมาห่อเปียง
เออ
ทักมาแต่สองทุ่มบุญไม่เฮ็ดเลยวันนี้
ขอบคุณน้ำเย็นๆนะคะ ชื่นใจ
จากบ้านฮักอ่าพลังเงียบ
มนนะคะ
ไปนะพลังเงียบ
แม่ไม่แม่บอยแม่เดมน
สี่
แม่อ่ามนตรา
อืมขอบคุณมากเลย
คุณแม่มนตรามานะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มีลูกชิ้นอีกครับผม
ค่ะ
ลูกชิ้นอีกแล้วก็จะมีน้ำอีกเพิ่มอีก
แจกไว้ก่อนได้ปะ
แจกยัง
สิ้น
ลูกชิ้นเบิดแล้วลูกชิ้นมันเบิดแล้วไหมพอมาคือลูกชิ้นมันเบิดแล้ว
มันก็ปิดดีพร้อม อือ
จะกินอะไรพิเศษไหม
กินเหล้าค่ะ
โอ้
พิเศษสุด
พิเศษสุดมึงจะกินบ่ล่ะ กรอกปากให้กินบอกกินตีนะ เดี๋ยวกูไปซื้อก่อนหาตังค์มาซื้อก่อน อันนี้คือ เหนือจากบิงซูแล้วล่ะคงไม่คงไม่คงไม่ตอบคำว่าบิงซูแล้ว ใช่ไหม
เขาทำมาแล้วก็กินกิน
เออ เนาะ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับน้ำด้วยนะคะจาก
เอฟซี พลังเงียบครับน้องอุงอิงครับผมโอมอุงอิงอุงอิงครับผม
ขอบคุณเอฟ ซีพลังเงียบขององค์อิงด้วยนะคะ
ครับผมเราโอมใส่เราโอมอุงอิงอุงอิงปุ๊บเลย
องค์อิงองค์อิงองค์อิงอย่างเดียวค่ะตอนนี้
ขอบคุณที่ครับผม
ขอบคุณค่ะ
น้องได้หายเหนื่อยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอีก
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้มีอีกมีลูกชิ้นอีกด้วยลูกชิ้นด้วยมีน้ำด้วย
เฮงๆรวยๆนะจ๊ะ
ครับผมตามนั้น <sighs> พุงป่องแล้ว อยากไปซื้อของ พรุ่งนี้จะไปขอนแก่นมีใครจะฝากซื้ออะไรไหม ไม่มีเงินซื้อ คำตอบสุดท้าย
อยากได้แต่เงินเหรอค่ะตอนนี้ต่อเอ้ยอยากได้แต่เงินค่
มีร้านขายเงินบ่ซื้อเงินมาฝาก
มี
ะ
ให้กูเผาไปให้บอ
แต่ว่าใส่
<laughs>
ใส่ได้ ให้ใส่ได้ได้ได้ยาย
อ๋อบอดึงว่าอันให้เผาไปให้กูตกใจเบิร์ด <laughs> อยากได้เงินวันนี้ไหม พอบอบอพอไปเอาอีกกันพิเศษก็ได้พิเศษน้องโน้ตนะครับผมหัวหลกซาลอน
ขอบคุณค่ะ
ลกบลกกับบลกพี่น้องเอ้ย ได้อันเมียหัวล้านบ่ก็จะมองจูบครับ
อืม อยากรู้ว่าตรงไหนร้านแตก
<laughs>
ร้านแตกคือตรงไหนแตก
ขอบคุณนะครับผมร้านของอ่ามาลัยเงินล้านของอุงอิงของเรานะครับ
ร้านไหน
แตกแล้วนะครับผมขอบคุณ
ขอบคุณนะคะขอบคุณคุณแม่ที่เลี้ยงน้ำน้องๆแดนเซอร์นะคะ
คุณแม่มนตราครับผม
ขอบคุณคุณแม่มนตราด้วยนะคะที่เลี้ยงน้ำ
พรุ่งนี้มีลูกชิ้นครับวันนี้ลูกชิ้นมันหมดหมดจริงๆ
ว้าวเวอร์ขอบคุณล่วงหน้าด้วยนะคะ
พรุ่งนี้มีลูกชิ้นจ่ายแล้วแล้วก็มีน้ำอีกนะพรุ่งนี้ กินเข้าไปบ่อ้วนให้มันรู้ไปตีสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ยำสาวน้อยอ้วนหมดแล้วค่ะ แจกเบอร์แจกทุกวัน
ขอบพระคุณครับผมขอบคุณแทนน้องๆนะครับ
ขอบคุณนะคะ
โอเคแล้วก็เจอกันนะคะ See you next time.